สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ บาด มาเบิ่งนู้นนี่ของผู้ใดอันนี้เนี่ย เร็วๆ ของผู้ใดเอามาให้เนี่ย ตาล ตาล มานี่เร็ว มาพี่ กล่องไหนเนี่ย กล่องผู้ใดอันนี้ นะ มาเบิ่งนู้ นี่เร็วนี่ นี่ มาเบิ่งนี่
บ่แม่นของเพิ่นน่ะนี่
ปาด มาเพ่ มาเพ่ เร็วๆ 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 อาจจะแกะให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ของตาลอยู่เพ่ เพ่ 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 ดู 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 ดูตาลทำ <laughs> เอามีดมาข้างในข้างหลังนะ แป๊ด อีหล่าคือได้กินของดีแท้ อ้าว ปึ๊บ นะครับ มาดูจิ นี่คืออะไร ทั้งหมดเท่าไหร่ 260 บาท เรามาดูนะครับ ว่าคืออะไร มีสองกล่องด้วย นี่ มีของดี ตาล ลุกมาเบิ่งเร็วๆ เร็วๆ นี่ นี่ มาเบิ่งงู อีหล่าสิกินอยู่บ่นี่ โอ้ย มันไผน้อซื้อมาให้นี่ ฮะ อึ๊บ เอาเปิดได้หน่อย โอ้ย อันนี้ก็แกงขี้เหล็ก อาจจะเป็นป้าเดือนทำ พี่นาทำ ไม่น่านะ นี่แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว นี่นะครับ ยายเสมียนแกะให้เองเลย นี่ของผู้ใดเนี่ย ฮะ เอาทับกระโตเลย น่ะ ของผู้ใดเนี่ย ฮะ มานี่ไงแล้ว ป้า ก็ได้กินอาหารดีแท้ฮะ ฮะ ก็ได้กินอาหารดีแท้ โอ้ย ฮะ ป้า ขอบคุณเพิ่นยัง ไผเอาให้ ฮะ โอ้ย เอ้ย รู้เรื่องนะครับ ดีๆ เฮ็ดดีๆ โอ้ย มาอ้อนอีหยังตอนนี้ฮะ ดู ดู <laughs> โอ้ย มื้อเช้าก็พี่โน ตอนเที่ยงกันใบตาล เอ้า ตุ้ย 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 พอแล้ว ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ซื้ออะไร นม เขาเรียกว่านมบ่ คล้ายๆ กับซีรีแลคนะครับ แต่ตอนนี้คุณป้าเสมียนก็ มันคืออะไร เพราะว่าคุณป้าเสมียนก็ไม่เคยเลี้ยงแมวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ซื้ออาหารให้ใบตาลนะครับ
หยุดก่อน
เดี๋ยวผมทานข้าวนะฮะ ก็จะทำให้น้องทานนะครับ ดูนะฮะ นี่นั่งตักเลยนะครับ ผมก็จะขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ